ได้ส่วนลดแบบนี้ จัดไป คุ้มเวอร์ ลุย อุ้ย ใครอะ
เราเอง
อีกแล้วเหรอ ถ้าเทพนะก็หัดสอนคนอื่นเขาบ้างดิ ให้เกียรติ skin ใหม่ที่เพิ่งถอยมาด้วย
โอ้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 
ชุดยังไม่ทันหายร้อน เกมแล้ว
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเติมเกมแล้วซื้อไอเทมเพิ่มให้ เพราะได้ส่วนลดอย่างเยอะ เติมแล้วอย่างคุ้ม
เปย์เก่งขนาดนี้ หรือว่า
เรามีอะไรจะบอก เอ้า
ไม่ได้บอกอีกแล้ว
Yes!
แต่ได้อะไรบอกไป
รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่าน Gaming Nation
เติมเกมผ่านเกมอัพก็ได้ส่วนลดเยอะนะ
เยอะจริง ว่าแต่คู่เนี้ยจะยังไงรอชมตอนต่อไป
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
คลิกเลย